ขาดตลาดเลยแต่ว่าไม้สักนะยังอยู่ แม่ก็จะเอาฟูกมา
วางเลยเนาะแม่เนาะ
วางตรงนี้ใช่ก็จะมองเห็นเปิดขึ้น
เปิด
แล้วก็
อ๋อมันเปิดแล้วโอ้ยนี่พี่น้อง
นะคะ
ตื่นเช้ามานอนก็สิได้ยินเสียงน้ำแบบนี้เลย
ค่ะ
ไม้แท้หรือไม้เทียมนี่แม่ไม้แท้หรือไม้เทียมนี่
ไม้แท้
ไม้แท้บ่
อ่ะอันนี้ไม้เทียมแต่ว่าอันนี้ไม้แท้พื้นคือไม้สัก
คล้ายๆคล้ายๆปาเก้อยู่นะนี่
ใช่แต่เป็นไม้สักแท้
ไม้บ่นี่
ครับไม้สักแท้
นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งในบ้านคราวหนึ่งขออนุญาตพี่หมีนะครับเด้อเจ้าของบ้านขออนุญาตเข้าชมบ้านกันคราวหนึ่งนะครับเพื่อมาเห็นคลิปนี้ <laughs> โอ้ ผมย่างเข้ามาผมก็ยังมีความสุขเลยแม่ มันคือ เป็นตาอยู่ศาลาครับผม ศาลาเบิ่งทีละวิวพี่น้อง วิวดีโพดโพดโพ ไปครับ
สวยทุกวันนะ
โอ้ยพี่น้อง
พื้นบ้านน่ะยังไม่ได้เปิดนะลูกกลัวฝุ่นก็เลยเอาปิดไว้ก่อน
อ๋อเป็นการเก็บงานสีงานหยังอยู่ เดี๋ยวผมขอเป็นเลนส์วายเลยครับนี่พี่น้อง
ครับ
นี่คือบ้านสวนนะครับอู้น่ารักแฮง
นี่แล้วก็ ไอ้ 3ไร่ไปดู3
งามกว่าภูวิลล่าอีก
ไร่ไหม
นี่เป็นห้องโถงเนาะแม่
อันนี้ห้องโถงลูกอันนี้ห้องกินข้าวยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
เปิดประตู
ค่ะ นี่คือห้องนอนลูกอันนี้ห้องนอน
อ๋อเพิ่นเน้นเป็นประตูสไลด์นะครับนี่
ประตูสไลด์
เพิ่นเน้นเป็นประตูสไลด์มันยังติดโฟมอยู่มันแต่ฝืดๆเนี่ยอันนี้ห้องนอน
ค่ะ
โอ้ห้องนอนนี่วิวนี่มองออกไปเห็นสระเลยนะครับนี่
เห็นสระเลยลูก
โอ
มอง้ได้นี้เนาะมุมนี้ก็อีกมุมนึงเห็นอีกมุมนึงลูก
โธ่ เออ ทั้งพี่ก็เห็น
อันนี้ก็เห็นแล้วก็นั่ง
เพิ่นเห็นหน้าต่างต่ำๆเนาะ
ครับ
เหมือนว่าเป็นเตียงนอนต่ำๆมองออกไปก็สิเห็น
นี่แหละแม่ก็จะเอาฟูกมา
วางเลยเนาะแม่เนาะ
วางตรงนี้ใช่ก็จะมองเห็น
โอ้พี่น้องเบิ่ง วิวนี่งามแฮงนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าลองเปิดมันเปิดได้ปะ มันขึ้น
เปิดขึ้น
เปิด
แล้วก็
อ๋อมันเปิดแล้วโอ้ยนี่พี่น้อง
นะคะ
ตื่นเช้ามานอนก็สิได้ยินเสียงน้ำแบบนี้เลยอันนี้มุมนี้จะมองเห็นสระน้ำ
มองเห็นสระน้ำ
มุมนู้นก็มองเห็นสระกับต้นไม้
แล้วก็เห็นในน้ำพุด้วย
โอ้ งามแห้งไปอีกห้องนึงแม่ สำหรับคนที่อยากมีบ้านนะครับผม อยากมีบ้านแบบสื่อความสุขให้เจ้าของนะครับสามารถเอาไปเป็นไอเดียได้นะครับเนาะ
ครับ
มันจะเป็นฝ้าแบบแหลมๆนะครับบ่แม่นฝ้าแบบเรียบๆคือบ้านเฮาปกตินะครับแล้วก็เพิ่นสิใส่ ผมบ่ฮู้ว่าวัสดุอิหยัง อาจจะเป็นคล้ายๆลายไม้สักนะครับ
ไม้สักลูก ไม้สักครับ
ไม้แท้หรือไม้เทียมนี่แม่
พื้นก็ไม้สัก ฮะ
ไม้แท้หรือไม้เทียมนี่
ไม้แท้
ไม้แท้บ่
อ่ะอันนี้ไม้เทียมแต่ว่ อันนี้ไม้แท้นี่พื้นนี่คือไม้สัก
คล้ายๆคล้ายๆปาเก้เลยนะนี่
ใช่แต่เป็นไม้สักแท้
ไม้บ่นี่
ครับไม้สักแท้เลย
โอ้โห ผมว่า พี่น้องเอ้ยเบิ่งจากบ้านหลังน้อยๆนี่ ราคานี่น่าจะกระโดดเป็นล้าน2 ล้านพุ่นละ
อันนี้ก็ไม้สักแท้
โอ้เพิ่นเน้นเป็นประตูไม้นะครับเอาคล้ายๆว่าเป็นลายไม้นะครับพี่น้อง
แมน
เป็นบานประตูเป็นฝ้าจะเป็นไม้
ไอ้ฝาผนังนี่สองชั้น
ขึ้นหนาแท้เออ
สองชั้นลูก
โอ้
สองชั้น
<laughs>
อิฐบล็อกสองชั้นนะคะ
ก่อสองชั้นเลยอันนี้จะเป็นครัว
ครับ เป็นครัว ห้องครัวยังไม่เสร็จ
ห้องครัว บ่ทันได้แล้วครับผมอันนี้ห้องครัวคันได้แล้วเหลือพื้นเนาะครับเนาะ
เหลือพื้น
เหลือพื้นหน่อยนึงนะครับ
เหลือพื้นกับซิงค์กับอะไร
กับซิงค์เอ้ยลืมเบิ่งห้องน้ำเขาติดอีหยังยังแม่
ห้องน้ำก็เปิดได้ลูกๆคือกัน
เดี๋ยว ส่องเบิ่งห้องน้ำก่อน
อือฮึ
ห้องน้ำก็ได้ประมาณ
ยังไม่เรียบร้อย
50% เหลือปูกระเบื้องแล้วก็ใส่สุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ต่อน้ำต่อหยัง
สุขภัณฑ์น่ะซื้อมาแล้วแต่รอปูกระเบื้องแล้วค่อยใส่
อ๋อ อ๋อทาปูกระเบื้องอู้งามแฮงครับพี่น้อง เป็นคนทำแบบมีสไตล์ครับ
พอดีเลยเนาะอีโชคก็ทำตัวนั้นรอแล้วพอปูกระเบื้องประกอบอะไรเสร็จหนูก็ มาทำคลิปอีกรอบหนึ่งพอดีเลย
โอ้ เขาเอิ้นว่าคนมีรสนิยมครับแบบนี้นะครับคนมีสไตล์มีรสนิยมนะครับโอ้ ของเพิ่นมีแต่อันดีๆพี่น้องเอ้ยแม่ครับเผยตัวเลขให้เบิ่งนะครับมันจักหลักนี่ จักล้าน2 ล้าน3 ล้าน เลข3ครับพี่น้องเอ้า อู้แต่มันก็งามสมราคาอีหลีเด้อครับบ้านหลังน้อยๆแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ผนังเพิ่นนี่2ชั้นนะครับผมหนาตึบเห็นบ่ปกติผนังบ้านเฮาสิ10 เซน แล้วเฮาต้องมา บุใหม่ทั้งนอกอีกนะครับนี่
เถียงหน้าเถียงหน้าเป็นห้องเถียงหน้า
เถียงนา เถียงนา
เถียงหน้านี่ลูก
เถียงนาแม่บ่นี่
อืม
พี่น้องเอ้ยเถียงนาคน <laughs> เถียงนาคนรวย มันก็เกินไป
เถียงหน้าพี่หมีบอกว่าเถียงหน้า
โอ้ เอาพี่น้องเบิ่งเถียงนานะครับผมเถียงนาบ้านเขากับเถียงนาบ้านเฮาเป็นจังไดนะครับผมนี่แหละครับเขาจังว่านะครับ ซื้อความสุขให้เจ้าของของแท้เลยโอ้ตั้งแต่ผมก็ยังมักเนาะ3 ล้านพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ลองมาเบิ่งแบบเบิ่งหยังนำเพิ่นนะครับแต่ผมว่าคุ้มแฮงสำหรับเงิน3 ล้านที่เฮ็ดบ้านได้
เพราะว่า
วัสดุเกรด A
อันนี้เราไม่ต้องทาสี
ครับ
เราใช้สีธรรมชาติที่มากับมันเลยตัวฝาผนังนะเราไม่ได้เล่นสีนะ คือไม้มายังไงก็
โอ้
ยิงแบบนั้นเลย
ครับ งามงามแฮงพี่น้อง
ฝ้าเฟอร์ก็คือแบบมาแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย
ครับการเก็บมุมเก็บงานเพิ่นนี่ช่างเพิ่นมีฝีมือดีนะครับผมแล้วก็
3 ไร่เดี๋ยวเราเข้าไปดู 3ไร่ เข้าไป 3ไร่
แม่เลาก็น่าจะเป็นคนที่มีความรู้หลายสามารถควบคุมงานได้ดีเพราะว่าผมเห็นเพิ่นควบคุมงานเองเลย <laughs> สุดยอด เอาแม่นะครับผม อยากให้แม่ฝากถึงคนเบิ่งแหน่นะครับ ถ้าคนเขาอยากเฮ็ดเกษตร หรือว่าอยากเริ่มเฮ็ดบ้านสวนนี่ต้องเริ่มต้นแบบใด เผื่อคนเขาอยากเฮ็ดแต่เขาบ่กล้าเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ต้องเฮ็ดแบบใดก่อนนะแม่
อือหือตอนแรกก็เตรียมพื้นที่ก่อน
ครับ
ถ้าเรามีพื้นที่แล้วทีนี้เราก็ต้องออกแบบว่าเราอยากได้แบบไหน
ครับ
อย่างเช่นในพื้นที่สมมติว่า1 ไร่นี่เราอยากมีบ่อไหมหรือเป็นไส้ไก่ไหมคลองไส้ไก่ไหมยังไงเราก็คิดก่อนแล้วค่อยลงมือทำแล้วก็วางแผนว่าเราอยากสร้างบ้านเถียงนาเรานี่จะเอาแบบไหน <laughs> แล้วก็หาแบบมาประมาณนี้แล้วก็
ครับ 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 เนาะประมาณนี้ ก็ต้องมีการวางแผน มีการหาแบบ
ใช่
บ่แม่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ใช่
เดี๋ยวมันสิงบบานปลาย
ใช่แล้วก็เราก็ต้อง fix ว่าต้นไม้เราจะลงต้นอะไรบ้าง
มีการวางแผนต้นไม้
อืม ใช่
เพราะว่าที่สำคัญเรื่องของแดดของลมเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ดู
ต้องวางให้มันถูกตำแหน่ง
ใช่ดูทิศทางลมว่าลมมันมาด้านไหนอะไรยังไงด้วยลูก
ครับ ครับ นี่แหละครับเห็นบ่
แล้วค่อย
แม่เลาก็ยังบอกว่าเรื่องของลมเรื่องของแดดเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราออกแบบบ่เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนบ่เบิ่งลมเบิ่งแดดนะครับ สุดท้ายแล้วตอนมาอยู่มันจะลำบากทีหลังเนาะแม่เนาะ แต่ว่าตัวนี้แม่ออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับผม
ใช่ใช่
แม่เลาเก่งแรงนะครับผม สุดยอดแรงครับคุณแม่ คุณแม่ครับ ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนี่ผมขออนุญาตเข้ามาถ่ายอีกรอบหนึ่งได้บ่
ได้ครับ
เดี๋ยวสิถ่ายไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งความงามกันเลยเด้อครับว่ามันสิเป็นขนาดใด
ครับครับ
อีกโดนบ่แม่จั่งซี้แล้ว
ไม่นานหรอกปลายปีนี้ก็เสร็จ
สิ้นปีก็น่าจะเสร็จเนาะ
พอดี
ประมาณสิ้นปีก็น่าจะแล้วนะครับพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งกันได้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมอู้คลิปยาวไปแล้วนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่มาให้ความรู้หลายๆครับ ขอบคุณคุณแม่ครั
คร บสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนำนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิป EP 2สำหรับบ้านหลังนี้ ประมาณปลายปีเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลุ้นชูโชคกับคุณแม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ